ได้ยินว่ามึงมาดูแลคุณคินเหรอ
เออ แล้วมึงอ่ะ
กูดูแลคุณแทนคุณ พี่ชายคุณคิน
พี่ชายคุณคิน กูเห็นแม่งแอคซะใหญ่โต กูนึกว่าแม่งคนโตสิแม่งคิ้วแม่งเข้มแม่งขาวแม่งสูงเฉยๆแม่งคิ้วแม่งเข้มแม่งขาวแม่งสูงเฉยๆคือ เหี้ยแม่งหล่ออย่างเดียวแหละกูว่านอกนั้นแม่งขี้เก๊กไอ้เหี้ยถ้าแม่งคิ้วไม่เข้มนะมึงถ้าแม่งตัวไม่สูงนะมึงถ้าแม่งไม่ขาวนะมึงไอ้เหี้ย
อืม
เออจ้างแม่งเลยไอ้สัส แล้วไอ้อะไรนะคุณแทนคุณเลยของมึงเนี่ย โรคจิตเหมือนของกูป่าวะ
ไม่เหมือน
มึงโชคดียังไงวะ
อ๋อหนักกว่าเยอะอ๋อหนักกว่าเยอะ คุณคินของมึงอะปกติที่สุดในบ้านนี่แล้ว
ปกติหาเลยวะ
เอาเถอะ นี่แดกข้าวยัง มึงกินกับกูไหม
ขอบใจมากเพื่อนแต่ว่ากูไม่แดกเนื้องูอ่ะกู ยายมึงทำเนื้องูวะ